คุณคือใครครับ
เสียงข้างบนครับ
ไอ้แจ็คเป็นคนแจ็ค
ผมตาดีนะ
เฮ้ยไม่
ในแต่ละสถานที่พวกเขาจะไม่รู้มาก่อนว่า จะต้องทำกรรมวิธีอะไร และเพื่อพิสูจน์ดูว่าจะกล้าทำในสิ่งที่ไม่รู้หรือไม่ ไปชมกันครับ
เสียงข้างบนครับ คืออะไร
เฮ้ยปองวิ่ง
ไม่ไปดูไม่ดูมันตอน ไม่ดูมันคน
ไม่มีไม่มีไม่มีไอ้ข้างบนไม่มีคนเลยนะ ทีมงานยังขึ้นไม่ได้เลย สี่เมตร
เขาร้อง เขาร้อง คือน้องอ้ำเหรอคุณผู้ชมครับมันตกใจมากเลยครับดูแจ็คเต้เลยนะคืออ้ำนะครับก็ตะโกนดังมากเลยนะครับว่า ร้องอ้า แล้วก็ใครอยู่ข้างบนนะครับ แล้วเขาร้องแบบร้องแบบตกใจมากๆเลยนะผมคิดว่าเราจะวิ่งเข้าไป เราเราขอดูก่อนนิดนึงก่อน คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับทีมงานของเราเลยนะครับทุกคนเลยนะครับ เตรียมที่จะชาร์จน้องอ้ำแล้วนะครับอันนี้ผมบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าด้วยความสัตย์จริงก็คือข้างบนเนี่ย ไม่มีใครขึ้นไปได้เลยนะครับเพราะว่า ไม่มีบันไดนะครับซึ่งไม่มีทางเลยที่จะมีใครอยู่ข้างบนได้ครับ ไอ้แจ็คเป็นคนแจ็ค
ผมตาดีนะ
เฮ้ยไม่ไหวพี่ เฮ้ย ช่วยด้วยแล้ว
ใจเย็นใจเย็น เราเข้าไปไม่ได้นะ
ไม่ใช่ที่หมอช่วยด้วยที่มันช่วยผม ที่หมอช่วยผมด้วย
พี่ครับไม่รู้อะไรตกมาครับเนี่ย
เอาไม่พี่ป้อมถามมันพี่ป้อมถาม
อ่ะยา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 
ไอ้มือ
พี่ทีมงานครับพี่แกล้งผมเปล่า
เอา
พี่ครับ พี่ทีมงาน พี่ครับ พี่ครับ
คุณอ้ำครับ
ครับ
ทีมงานได้ยินนะครับแต่ตอนนี้คุณอ้ำไหวไหมครับ
นะครับ
ทีมงานได้ยินเหมือนกันครับแต่คุณอ้ำไหวไหมครับ
ไม่ใช่เราแกล้งนะ
ทีมงานทุกคนอยู่ที่นี่ไม่ได้เข้าไปในข้างในเลยนะครับ
พี่ได้ยินเสียงตกมาหรือเปล่าครับ
ได้ยินคุณตะโกนครับ
นี่ครับพี่
อะไรครับ
เหมือนมีกระถางอะไรตกลงมาจากข้างบนครับ แล้วก็มีเสียงเคลื่อนอะไรก็ไม่รู้ครับ
ไหวไหม
จากข้างบนเนี่ยครับ
คุณอ้ำตั้งสติก่อนนะครับ คุณอ้ำไหวไหมครับ คุณอ้ำไหวไหมครับ ตอบ
ไหวครับไหว
ย้ำย้ำสัญญาณความย้ำสัญญาณนิดนึง
ย้ำสัญญาณนะครับถ้าเกิดไม่ไหวสัญญาณยังไงครับ
ทำอย่างนี้ครับ ถูกไหมครับ คุณคือใครครับ
และแล้วมีบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณอ้ำครับ
ป๋องใจเย็นป๋องใจเย็นป๋องใจเย็น
ไม่กูห่วงให้ผมห่วง
โอเค น้องอยู่แล้วน้อง
สันกันสันกัน
หยุดเลยหยุดหยุดหยุดโอเค
ใครมีไฟฉายสว่างสว่าง
ใจเย็นน้องใจเย็น
โดนอยู่นานมากครับพี่
ใจเย็น
เป็นอะไรมันเป็นเสียงอะไร
มันจะเป็นเสียงคนอยู่ข้างบนครับ เหมือนมีใครอยู่ข้างบนหลายคนด้วยครับ
มันไม่มีใครอยู่เลยข้างบน
ครับพี่พี่แล้วไอ้นี่ตกมาได้ไงครับมันจะกิ้งตุ๊ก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 อยู่ข้างบนแล้วอยู่นานมาก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ชี้ชี้ที่ตกไปครับ
พี่ครับพี่
ไหน
ผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ได้
ดูเถอะครับ
ไหนอันไหน
ไม่น่าเชื่อว่ากระถางธูปที่ตกลงมาจากชั้นสองนอกจากจะไม่แตกแล้วพวงมาลัยที่คล้องอยู่ก็ยังไม่หลุดออกจากกัน
เขาไม่อยากให้ผมอยู่เลยครับเขาจะเดินอยู่ข้างบนบ้านตลอดเวลา แล้วเขาก็จะมาเรื่อยๆแล้วเขาจะทำเสียงเคาะก่อนนะครับแล้วทำเสียงเคาะแล้วจะมีเสียงแกะๆมาจากตรงนี้ครับบริเวณนี้ครับพี่ แต่ผมไม่เห็นตัวเขา
เออ เมื่อกี้พี่ห่วงอ้ำว่าอ้ำร้องดังมากจนแบบพวกเราทุกคนเมื่อกี้
พี่ผมตกใจเพราะว่ามันเงียบมากแล้วอยู่ดีๆก็แบบ มีเหมือนแบบ คนเอามือเกาอย่างเงี้ยครับเกาประมาณว่าเพดานเงี้ยครับผมก็ส่องไฟดูก็ไม่เห็น
ไม่แต่อ้ำเชื่อได้ว่ามีพวกเราทีมงานมาแกล้งอ้ำแน่ๆเพราะพวกเราอยู่ข้างนอกหมดเลย
ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่แล้วก็เหมือนมีคนพอเดินพอเดินได้สักครู่หนึ่งแล้วก็เคาะพอเคาะปังปังปังตอนนี้ไม่พอใจอะไรก็ไม่รู้แล้วนี่ก็ก็เหมือนแบบกิ้งวนอยู่ข้างบนนี้ก่อนแล้วก็ตกลงมาครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเหมือนมีใครเตะลงมาหรือเปล่าผมก็ไม่เข้าใจ พออยู่ดีมันจะมีเหมือนกิ้งลงมาแล้วก็ตกลงมา
ขนลุกมากใจเย็นนะน้องใจเย็น ไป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 เอาออกไปนู่นไป ไอ้ตะปูระวังข้ามไปไปข้ามมันข้ามมันไอ้เด็ก
คุณคือผู้กล้า ที่พิชิตความกลัวของตัวเองได้ เรายินดีด้วยครับ แล้วตอนนี้คุณเชื่อว่าวิญญาณ มีจริงหรือเปล่า